สวัสดีค่ะ Ja Tarot สวัสดีคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ วันนี้จ๋าจะพาคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ ไปอัปเดตพลังงานความคิดความรู้สึกของคนที่คุณกำลังคิดถึงเขาอยู่ในใจนะคะ เรามาดูกันว่าในวันนี้ตอนนี้คนที่คุณกำลังคิดถึง เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณ คลิปนี้เป็นพลังงานรวมนะคะ ไม่สามารถที่จะตรงได้กับทุกคน อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลย รับกลับไปแต่พลังงานดีๆ พลังงานบวกๆนะคะ เรามาดูกันว่าคนที่คุณกำลังคิดถึงนึกถึงอยู่ในตอนนี้ เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณบ้างนะคะ จะรับดูดวงส่วนตัวด้วยนะคะ สามารถแอดไลน์ ID ได้ในรายละเอียดเพิ่มเติมที่จะทิ้งเอาไว้ให้นะคะ เรามาดูความคิดความรู้สึกของเขาในตอนนี้กันนะคะ สี่เหรียญสำหรับเขาแล้วคุณยังเป็นคนที่เขาหวงแหน ยังเป็นคนที่เขาเก็บไว้ในใจ ยังเป็นคนที่เขากอดเก็บไม่ยอมปล่อยวางนะคะ ไม่ว่าสถานการณ์ของคุณกับเขาในตอนนี้จะเป็นยังไงก็ตาม แต่สำหรับเขาแล้วเวลาที่เขาคิดถึงคุณนึกถึงคุณ สิ่งที่เขาตอบตัวเองได้นั่นก็คือ คุณเป็นคนที่สำคัญมากๆ ที่เขาจะไม่ยอมปล่อยวางและเขาไม่ยอมสูญเสียไป ต่อให้คุณกับเขาจะอยู่ห่างไกลกันหรือไม่ได้คุยไม่ได้พบเจอกันแล้ว คนคนนี้ก็ไม่เคยคิดที่จะลืมเลือนคุณ คุณอยู่ในความทรงจำอยู่ในหัวใจของเขาเสมอนะคะ ห้าดาบ ตอนนี้คุณกับเขาน่าจะอยู่ในจุดที่มีปัญหาการทะเลาะกันไม่พูดไม่คุยกันมีเรื่องไม่เข้าใจกันอยู่ ซึ่งมันทำให้เขาค่อนข้างวิตกกังวลมากนะคะ ในตอนนี้เวลานี้เขาไม่เคยมีความสุขเลยกับสิ่งที่เกิดขึ้น และความที่คุณกับเขาอาจจะอยู่ห่างไกลกัน หรืออาจจะมีการปิดกั้นใจกันไม่ยอมพูดคุยไม่ยอมเคลียร์ มันเลยทำให้เรื่องหรือปัญหาที่คุณกับเขาทะเลาะกันไม่เข้าใจกัน มันค้างคาอยู่ในหัวสมองของเขามากๆ จนทำให้เขากินไม่ได้นอนไม่หลับเขามีความเครียดค่อนข้างสูงนะคะ กับสถานการณ์ที่ทะเลาะกับคุณอยู่ในตอนนี้ แปดเหรียญที่ผ่านมาเขามองว่าคุณดูแลเขาดีมากๆ คุณพยายามแล้วที่จะทำให้ความสัมพันธ์มันไปต่อได้ แต่ความพยายามถ้ามันมาจากคุณฝ่ายเดียวโดยที่เขาไม่ช่วยอะไร มันก็จะมีปัญหาเหมือนตอนที่ผ่านมาครั้งล่าสุด ดังนั้นในเวลานี้นะคะ ช่วงเวลาที่เขายังไม่ได้ไปเคลียร์อะไรกับคุณ สิ่งที่เขาคิดและสิ่งที่เขาอยากจะทำซึ่งมันชัดเจนมากในใจเขานั่นก็คือ การอยากกลับมาดูแลคุณเพื่อตอบแทนคุณ คนคนนี้อยากกลับมามอบทุกสิ่งทุกอย่างที่เขามีหรือหาได้หรือทำได้ให้กับคุณนะคะ เขาอยากให้คุณมีความสุข เขาอยากให้คุณมีความสะดวกสบาย อะไรที่เขาจะสามารถทำให้คุณได้ คนคนนี้อยากจะทำให้นะคะ เพราะฉะนั้นพลังงานของการไม่อยากสูญเสียการจดจำการกอดเก็บคุณเอาไว้ กับพลังงานของการที่เขายังอยากทำมากมายหลายสิ่งอย่างให้กับคุณ ชัดเจนนะคะว่าคนคนนี้จะยังวนเวียนอยู่ในชีวิตของคุณอยู่นะคะ เด็กถือถ้วยเขาเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณนะคะ เขาจะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณอีกครั้ง และถ้าหากคุณกับเขาห่างกันไปเลิกกันไป เขาจะยอมรับนะคะว่าถ้าหากมันจะจบมันก็จบแต่เขาจะเริ่มต้นใหม่ ดังนั้นในตอนนี้นะคะ ซึ่งหลังจากที่คุณมาเจอคลิปนี้จ๋ามองว่าอีกไม่นาน คนคนนี้จะกลับมาตามจีบคุณอีกครั้ง เพราะเขายังหวงแหนคุณ เขายังไม่ยอมที่จะสูญเสียคุณไป คนคนนี้นะคะ มันจิตใต้สำนึกของเขา เขาคิดอยู่เสมอว่าคุณคือคนที่เขาจะรักษา คุณคือคนที่เขาไม่เคยคิดที่จะปล่อยมือ ถึงแม้ว่าเขาจะทำตัวไม่น่ารักหรือเคยหายจากชีวิตของคุณไปนานเท่าไหร่หรือหายไปกี่ครั้งก็ตาม ในใจเขาคิดเสมอว่าวันหนึ่งเขาจะต้องกลับมานะคะ และคนคนนี้ก็จะกลับมาในชีวิตของคุณอีกครั้ง สองไม้เท้าเป็นพลังงานของคนทางไกลนะคะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างแดนต่างภาษาหรือต่างจังหวัดต่างอำเภอได้นะคะ เพราะคุณกับเขาเป็นความรักทางไกล เป็นความรักออนไลน์ ดังนั้นเวลาที่เกิดปัญหาความไม่เข้าใจกันขึ้น มันจึงค่อนข้างใช้เวลาในการเคลียร์กันมากกว่าคนปกติที่เจอหน้ากันทุกวัน เพราะการที่เราต้องสื่อสารผ่านข้อความหรือน้ำเสียงอย่างเดียวมันไม่ได้มีการเห็นหน้าหรือไม่ได้มีการสัมผัสร่างกายกัน บางครั้งการพูดคุยของแต่ละฝ่ายอาจจะทำให้อีกฝ่ายหนึ่งตีความผิดได้ ดังนั้นคนคนนี้เลยรอจังหวะและเวลาที่ทั้งคุณและเขามีความนิ่งทางอารมณ์มากพอ แล้วเขาถึงจะหาช่องทางในการติดต่อคุณมานะคะ แต่ในระหว่างนี้ถึงแม้ว่าจะไม่ได้พูดไม่ได้คุยกัน เขายังคอยแอบส่องแอบมองชีวิตของคุณอยู่ตลอด โดยที่คุณไม่เคยรู้เลยว่าคนคนนี้ยังเฝ้ามองคุณอยู่เสมอนะคะสี่ดาบ คนคนนี้ทำยังไงก็หลุดจากคุณไม่ได้ คุณอาจจะ move on จากเขาได้ คุณอาจจะปล่อยวางเรื่องเขาได้ คุณอาจจะปลงหรือทำใจกับเรื่องของเขาได้ แต่ตัวเขาเองเขาไม่สามารถปลงหรือปล่อยวางเรื่องของคุณได้ ทั้งกอดเก็บ ทั้งผูกมัด ทั้งยึดเหนี่ยว ไม่ว่าจะยังไงเขาก็ไม่มีทางหนีไปจากคุณได้นะคะ ดังนั้นต่อให้เลิกกันกี่ครั้งห่างกันไปกี่หน คนคนนี้ก็จะกลับมานะคะ เขาจะกลับมาหาคุณเสมอ เพราะเขายังรักและยังต้องการคุณอยู่ สี่ไม้เท้า จริงๆ คนคนนี้ค่อนข้างจริงจังกับความสัมพันธ์นี้มากๆนะคะ แต่จ๋าก็ไม่แน่ใจว่ามันเกิดปัญหาอะไรขึ้นระหว่างคุณกับเขาถึงทำให้เขาเกิดความเครียด ถึงทำให้คุณกับเขาห่างกัน เพราะจากไพ่ที่ขึ้นมาสี่ไม้เท้า สี่ดาบ สี่ สี่เหรียญ มันเป็นพลังงานของคนที่อยากดูแลรักษาแล้วเขามองอนาคตร่วมกันกับคุณด้วยนะคะ การที่เขาคบหากับคุณหรือพูดคุยกับคุณเขาไม่ได้คิดที่จะคบไปวันๆ คนคนนี้มองถึงอนาคตมองถึงการสร้างอนาคตร่วมกัน การมีครอบครัวร่วมกันกับคุณนะคะ เพราะฉะนั้นคนคนนี้ค่อนข้างจริงจังกับความสัมพันธ์มาก และเขายังคาดหวังว่า ถ้าหากวันที่คุณใจเย็นพอแล้วพร้อมที่จะรับฟังพร้อมที่จะคุยกับเขา เขามีโอกาสที่จะได้กลับมาในความสัมพันธ์นี้อย่างแน่นอน คนคนนี้เขายังมั่นใจนะคะ เพียงแต่เขาต้องเข้ามาให้ถูกจังหวะและเวลาเท่านั้นเอง The Lover บอกได้เลยนะคะว่าคนคนนี้ลุ่มหลงในตัวคุณมากๆ ไม่ว่าคุณจะเคยมีความสัมพันธ์ทางกายกันหรือไม่ก็ตาม แต่คนคนนี้มีความลุ่มหลงมีความเสน่หาในตัวคุณ ถ้าหากเขาเคยผูกพันทางกายกับคุณแล้ว เขายิ่งลุ่มหลงและยังต้องการสิ่งนี้อยู่ แต่ถ้าหากคุณกับเขายังไม่เคยมีความผูกพันทางกายกัน คนคนนี้ยิ่งหมกมุ่น และอยากเป็นเจ้าของอยากครอบครองคุณทั้งตัวและหัวใจ เขารอให้ถึงวันที่คุณกับเขาจะได้เจอกัน รอให้ถึงวันที่เขาจะได้กอดคุณหรือประคองคุณไว้ในอ้อมกอด คนคนนี้บอกได้เลยว่าเขาลุ่มหลงและก็ค่อนข้างหมกมุ่นกับคุณมากๆนะคะ สามถ้วย คุณกับเขาอาจจะเป็นคนที่พบเจอกันจากงาน การติดต่อประสานงาน การทำงานร่วมกัน หรืองานอดิเรกที่คุณกับเขามีร่วมกัน คุณและเขาพบเจอกันจากกิจกรรมหรือสิ่งที่คุณและเขาชื่นชอบชื่นชมนะคะ และมันเคยมีช่วงเวลาดีๆร่วมกัน ซึ่งตัวเขายังคิดถึงช่วงเวลานั้นแล้วยังอยากกลับไปเป็นช่วงเวลานั้นอีกครั้ง แต่ในเมื่อมันย้อนกลับไปไม่ได้ ดังนั้นในอนาคตถ้าหากเขากลับมาในความสัมพันธ์ เขาก็อยากจะกลับมาทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันกับคุณ อยากจะทำในสิ่งที่เราเคยทำตอนที่เราพบเจอกัน อยากจะเข้ามาใช้ชีวิตด้วยกันในจุดที่คุณกับเขาชื่นชอบสิ่งเดียวกัน ทำกิจกรรมเดียวกันและพูดคุยด้วยกัน เขายังโหยหาช่วงเวลานั้นอยู่นะคะ The Empress คุณเป็นคนที่ดีที่สุดในชีวิตของเขา คุณเป็น The Empress คุณเป็นเหมือนพ่อของลูกแม่ของลูก คุณเป็นคนที่เขาใช้คำว่ายกย่องเทิดทูนได้เลยนะคะ ถึงแม้ว่าบางคนการกระทำของเขาที่ทำกับคุณมันอาจจะดูสวนทางกับคำว่าเทิดทูน บางคนอาจจะทำตัวไม่น่ารักกับคุณ แอบไปขายขนมจีบกับคนอื่น แอบไปคุยกับคนอื่น หรือมีการนอกใจ แต่จริงๆแล้วในใจเขาเหมือนที่บอกเขาไม่เคยคิดที่จะปล่อยมือคุณ เขาไม่เคยคิดที่จะยอมเสียคุณให้ใคร แล้วคุณก็ยังเป็นคนที่เขาเทิดทูนและมองว่าดีที่สุดในชีวิต ดังนั้นคนคนนี้นะคะ จากไพ่ที่ขึ้นมาเขาค่อนข้างหมกมุ่นในตัวคุณมากๆ และไม่มีวันที่จะปล่อยคุณไปได้ง่ายๆ ต่อให้คุณจะ move on ได้ก็ตาม แต่เขายังจะวนเวียนวอลแวร์กับคุณอยู่เสมอนะคะ ราชาถือเหรียญแต่ว่าการกลับมาในครั้งนี้ของเขามันมีจุดเปลี่ยนบางอย่างนะคะ เพราะราชาถือเหรียญขึ้นมาจ๋ามองว่าเขาเริ่มที่จะทำอะไรอย่างชัดเจนมั่นคง เป็นรูปธรรมมองเห็นได้ จะไม่เล่นๆ จะไม่มามาหายหายจะไม่พูดทีเล่นทีจริงอีกคำพูดของเขามันจะเชื่อถือและเอามาใช้เป็นข้อยืนยันในอนาคตได้ คนคนนี้จะ ซื่อสัตย์จริงใจกับคำพูดของตัวเองและรับผิดชอบคำพูดของตัวเองนะคะ แล้วในการกลับมาในครั้งนี้เขาจะนิ่ง เขาจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับใครอีก เขาจะสนใจเพียงแค่คุณ เขาจะโฟกัสคุณแค่คนเดียว แล้วเขาจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับผู้หญิงหรือผู้ชายคนอื่นอีกเลยนะคะ ราชินีถือไม้เท้า คุณเตรียมรับการติดต่อสื่อสารจากเขาได้เลยนะคะ คนคนนี้กำลังจะติดต่อสื่อสารคุณมาในเร็วๆนี้นะคะ เร็วที่สุดที่จ๋ามองเห็นนะคะ คือภายใน 3 วัน 3 สัปดาห์แต่ไม่เกิน 3 เดือน หรือช้าที่สุดนะคะ ไม่เกินเดือนเมษายนที่คนคนนี้จะติดต่อกลับมา แต่บางกรณีนะคะ เฉพาะกรณีบางกรณีเท่านั้น ที่อาจจะติดต่อมาช้าแต่ช้ามากๆก็ไม่เกินเดือนมิถุนายน แต่เร็วที่สุดคือภายใน 3 วัน 3 สัปดาห์ หรือในภายในเดือนเมษายน แต่ช้าที่สุดไม่เกินเดือนมิถุนายนนะคะ ที่คนคนนี้จะกลับมาในชีวิตของคุณอีกครั้ง และบอกได้เลยว่าเขาหมกมุ่นในตัวคุณมากกว่าที่คุณคิด ต่อไปเรามาดูธาตุและราศีที่มีโอกาสตรงกับคลิปนี้ 80-100% นะคะ เรามาดูว่ามีธาตุใดราศีใดบ้าง ชาวธาตุน้ำราศีมีนกรกฎพิจิก ชาวราศีกุมภ์ ชาวธาตุไฟราศีเมษสิงห์ธนู คนที่เกิดวันที่ 11 21 31 คนที่เกิดวันที่ 17 27 คนที่เกิดวันที่ 33 23 ถ้าหากใครคิดว่านี่คือพลังงานของคุณน้อมรับพลังงานดีๆกลับไปนะคะ และจ๋ารบกวนกดกระดิ่งกดติดตามเป็นค่าครูให้จ๋าด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ